สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับรวมถึงด้านสมาชิกในกลุ่มในครอบครัวนะครับชมรมคนรักฟุตบอลทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกับผมครับชาเชี่ยวชาญครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับวันนี้โปรแกรมนะครับค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามที่หยิบยกมาพรีวิวนะครับให้เพื่อนๆได้พิจารณาไปพร้อมกันนะครับผมหยิบยกคู่ ไบรตันนะครับกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลงเตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับหรือว่าหกโมงครึ่งบ้านเรานั่นเองนะครับฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างท่านไบรตันนะครับเปิดสนามได้อย่างสวยหรูเลยทีเดียวครับพวกเขานี่ บุกไปเยือนชนะทางด้านท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไปที่สามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความพร้อมวันนี้ครับของลูกทีมฟานเบียนฮูเชเลอร์นะครับก็จะมีนักเตะที่บาดเจ็บหลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางอีแวนฟอร์กุสันครับโซโลมอนมาครับรวมถึงด้านเอนซิโซนั่นเองครับโอ้โหยังเหลืออีกตั้งสองตำแหน่งครับที่บาดเจ็บนะครับค่อนข้างที่จะตบเท้ากันบาดเจ็บหลายตัวหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการจัดเซตผู้เล่นนะครับวันนี้จะใช้งานทางด้านเดนิลเวลแบกครับยืมทางหน้าเป้านะครับซึ่งเป็นทางด้านกองหน้าตัวเก่าของทางด้านไบรตันเลยทีเดียวนะครับนะรวมถึงทางด้านวันนี้จะมีทางด้านตัวผนึกเกมแดนกลางอย่างทางด้านมิโตมาครับซาเปโดรวมถึงด้านมาร์ควิฟเฟอร์นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางของทางด้านไบรตันนั่นเองครับมาฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนบ้างครับในเกมที่แล้วครับพวกเขาเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดครับเอาชนะทางด้านเจ้าสัวฟูแล่มไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับในส่วนในเรื่องความพร้อมในวันนี้ครับของลูกทีมเอริกเดนฮากนะครับก็จะมีนักเตะที่บาดเจ็บนะครับก็หลายรายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกองหน้าตัวเก่งครับอย่างทางด้านลามุสฮอยลุนนะครับรวมถึงด้านเดนนี่โยโรครับแล้วก็ทางด้านไทยแลนด์มาเลเซียนะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งนั้นนะครับในส่วนการจัดเซตผู้เล่นขุมกำลังครับวันนี้ก็จะส่งทางด้านโจชัวซัสซี่นะครับซึ่งเป็นกองหน้าป้ายแดงนะครับหลังจากที่ทำสกอร์ได้นะครับในเกมที่เอาชนะฟูลแลมครับ หนึ่งศูนย์ ครับวันนี้ลงเป็นทางด้านบัญชาเกมนะครับกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านอเลคันโดแกรนาโชนะครับแล้วก็บรูโน่เฟร์นันเดสนะครับเป็นตัวควบคุมเกมแดนกลางนั่นเองนะมาเข้าสู่ทัศนมุมมองของผมครับในคู่นี้นะครับต้องบอกว่านะครับไบรตันในฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องหรือว่าเกมแบบทางการครับในเกมที่แล้วนี่ก็ตบชนะทางด้านท็อฟฟี่น้ำเงิน สามศูนย์ ครับต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขานี่เป็นฟอร์มที่กำลังขาแรงเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่านะครับวันนี้เซตผู้เล่นจะบาดเจ็บหลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับแต่ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากมายครับกับเกมที่เล่นในบ้านนะครับส่วนทางด้านแมนยูต้องบอกว่านะครับฟอร์มของพวกเขานี่ครับยังกระทงกระแท่นอยู่นะครับถึงแม้ว่าในเกมที่แล้วนะครับจะเอาชนะฟูลแลมไปได้นะครับแต่ก็นะครับกว่าจะยิงฟูลแลมได้นี่โอ้โหก็ใช้เวลานานเลยทีเดียวนะครับเกมวันนี้นะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านไบรตันนะครับ แฟนๆแมนยูครับไม่ต้องเสียใจนะครับวันนี้นะผมวิเคราะห์ตามทรงบอลจริงๆครับแล้วก็ฟอร์มนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยไบรตันเนี่ยจะไม่แพ้แมนยูเป็นอย่างน้อยครับโอกาสที่จะชนะหรือว่าเสมอนะครับมีโอกาสกว้างพอสมควรเลยนะครับวันนี้ผมจึงเลือกเชียร์ไบรตันครับอย่างท่านเจ้าบ้านครับเชื่อว่าหนึ่งแต้มยังไงก็มีนะครับจัดไปได้ที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างท่านไบรตันครับเลทเสมอในเสมอกันแบบนี้นะครับส่วนท่านใดนะครับอยากจะเข้ากลุ่มอยากจะเข้าชมรมนะครับไปติดตามตัวเพิ่มเติมของผมครับไปได้ที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ด้านแอปเขียวครับ ซี เอช ศูนย์ เก้า นะครับอย่าลืมครับมี แอส ไอ หน้านะครับไปติดตามนะครับตัว V นะครับชุดโครงการนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านบอลไลฟ์บอลสดครับผมมีวางไว้ให้ในกลุ่มในชมรมของเราครับจากการคนนี้เช่นเดิมครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอบคุณครับ